สำหรับราคาทองคำบ้านเราเช้าวันนี้นะคะ ราคานั้นปรับลดลงไปค่ะ150 บาทนะคะ ส่งผลทำให้ราคาทองคำแท่งนั้นอยู่ที่ 24,350 บาท และราคาทองรูปพรรณค่ะ อยู่ที่ 24,750 บาทนะคะ ส่วนทางด้านของอัตราแลกเปลี่ยนค่ะ เช้าวันนี้นะคะ มองทิศทางนั้นยังมีทิศทางอ่อนค่าค่ะ ตามค่าเงินของภูมิภาคนะคะ โดยมีตอนนี้เนี่ยจับตาในเรื่องของการแก้ไขหนี้ยูโรโซนที่ยังไม่มีความชัดเจน ส่งผลทำให้เงินบาทนั้นอ่อนค่ามาอยู่ที่ 30 บาท 67 สตางค์ถึง 69 สตางค์ค่ะ ทางด้านของบล.โกลเบกซ์เองนะคะประเมินราคาความเคลื่อนไหวของราคาทองคำวันนี้นะคะน่าจะอยู่ที่ 24,380 ถึง 24,730 ค่ะ ส่วนมาดูที่ตลาดบ้านเราบ้างนะคะ ตลาดหุ้นนั้นได้รับอิทธิพลจากปัจจัยของต่างประเทศค่ะ ดัชนีนั้นปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงนะคะ ลดลงไป 22.77 จุดค่ะ มายืนอยู่ที่ 948.86 จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 2,004 ล้านบาทค่ะ ไปประเมินสถานการณ์กันนะคะ จากทางด้านของคุณพาดลวรรณรัตน์ค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์กิมเองค่ะ สวัสดีค่ะคุณพาดลคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ถ้าหากว่ามองจากปัจจัยต่างประเทศที่เกิดขึ้นมันจะกดดันต่อดัชนีหุ้นไทยตลอดทั้งวันหรือเปล่าคะ
คิดว่ากดดันแน่นอนนะครับ เพราะว่าตลาดหุ้นไทยที่ปรับตัวขึ้นตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเรื่องของ
ค่ะ
sentiment เป็นหลักนะครับ ก็เป็นการเก็งกำไรความคืบหน้าแผนการช่วยเหลือของยุโรปนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ทางด้านเยอรมันมีการออกมาให้สัมภาษณ์นะเป็นทางด้านผู้นำเยอรมันว่าการเก็งกำไรแผนการช่วยเหลือในการประชุมสุดสัปดาห์นี้วันที่ 23 ตุลาคมเนี่ยอย่าคาดหวังกันมากเกินไปนะครับ เพราะว่าทางด้านของผู้นำ EU น่าจะเป็นการคุยกันในเรื่องของกรอบกว้างๆมากกว่านะครับ ส่วนแนวทางการช่วยเหลือสุดท้ายเนี่ยคงต้องเห็นกันในปีหน้าแทนนะครับทำให้
ค่ะ
sentiment การลงทุนในยุโรปกับสหรัฐที่เก็งกำไรเรื่องดังกล่าวขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้นักลงทุนเปลี่ยนจากโหมดของการซื้อเป็นขายนะครับ เพราะว่าหุ้นปรับตัวขึ้นมา 10% ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทางที่พื้นฐานของไทยเราเนี่ยไม่ได้ support เลยนะครับช่วงนี้เพราะว่าเกิดภาวะน้ำท่วมด้วยนะครับ รวมทั้งแนวโน้มผลประกอบการของธุรกิจเนี่ยไตรมาส 4 น่าจะชะลอตัวลงค่อนข้างชัดเจนโดยเฉพาะกลุ่มธนาคารนะครับที่ได้รับผลกระทบจากสินเชื่อที่ชะลอตัว
ค่ะ ถ้าหากว่ามองไปข้างหน้าเรื่องของปัจจัยข่าวดีที่จะมาช่วยสนับสนุนพอจะมีบ้างไหมคะ
ข่าวดีสั้นๆคงเป็นเรื่องของการประชุมกนง.พรุ่งนี้นะครับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับก็หากมีการสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับตลาดคือลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็อาจจะเป็นปัจจัยบวกสั้นๆทำให้ตลาดหุ้น
ค่ะ
rebound ได้นะครับแต่เราเชื่อว่าน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้นะครับเพราะว่าทางด้านธปท.เนี่ยค่อนข้างอนุรักษ์นิยมนะครับแล้วก็เชื่อว่าน่าจะยังไม่มีการปรับตัวดอกเบี้ยนโยบายลงในรอบนี้น่าจะคงไว้ที่
ค่ะ ค่ะ
3.5%
ค่ะ ประเมินสถานการณ์แบบนี้แล้วการลงทุนในวันนี้แล้วก็กรอบในช่วงนี้จะลงทุนอย่างไรดีคะ
ช่วงนี้สำหรับคนที่รอซื้อทางด้านพื้นฐานนะครับเรายังแนะนำ wait and see ไปก่อนนะครับเพราะเราเชื่อว่าตลาดน่าจะปรับตัวลงต่อนะครับเพราะว่าในเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยน่าจะส่งผลกระทบอย่างต่ำน่าจะอยู่ในช่วงของ 100,000 ถึง 150,000 ล้านบาทเท่าที่กิมเองเราประเมินนะครับก็อยู่ใน
ค่ะ
ช่วง GDP ประมาณ 1 ถึง 1.5% นะครับแล้วก็ตลาดที่ขยับขึ้นมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมูลค่าการซื้อขายก็ค่อนข้างเบาบางแล้วก็เป็นการซื้อขายตาม sentiment เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นคนที่รอซื้อทางด้านพื้นฐานเนี่ยเราอยากจะให้รอซื้อต่ำกว่าบริเวณ 900 จุดลงไปเลยนะครับช่วงนี้คงเป็นการ
ค่ะ
trading สำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้สูงโดยใช้แนวรับทางเทคนิคเป็น ตัวประกอบมากกว่านะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะช่วงนี้นะคะปัจจัยเรื่องของการลงทุนทางเทคนิคนั้นค่อนข้างจะมีอิทธิพลมากนะคะทีนี้เรามาดูกันบ้างค่ะรายหลักทรัพย์ที่มีความน่าสนใจในการลงทุนนะคะ BCP ค่ะบางจากปิโตรเลียมนะคะคาดการณ์ว่ากำไรในปี 54 นี้จะเติบโตดีค่ะถึงแม้ว่าในไตรมาสที่ 3 ค่าการกลั่นนั้นจะปรับตัวลดลงนะคะคาดการณ์ว่าไตรมาสที่ 4 ค่ะกำไรนั้นจะฟื้นตัวเนื่องจากว่ามีรายได้จากโซลาร์ฟาร์มมาหนุนผลตอบแทนจากเงินปันผลนั้นอยู่ในอัตราที่ดีนะคะประมาณ 5% ราคาเป้าหมายค่ะกรุงศรีอยุธยานั้นประเมินที่ 21 บาท 60 สตางค์ขณะที่เอเชียพลัสนะคะมองที่ 24 บาทและทรินิตี้ค่ะให้ไว้ที่ 22 บาท 50 สตางค์ค่ะอีกหลักทรัพย์หนึ่งนะคะทางด้านของ SVI ค่ะมีการคาดการณ์ว่ากำไรในไตรมาสที่ 3 นั้นจะทรงตัวหลังจากที่ราคาวัตถุดิบนั้นปรับตัวค่อนข้างสูงกดดันกำไรขั้นต้นน้ำท่วมไม่กระทบกับการผลิตค่ะถึงแม้ว่าจะมีพื้นที่นะคะอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมที่มีความเสี่ยงก็ตามค่ะแต่ยังอยู่ในข่ายของการเฝ้าระวังคาดการผลตอบแทนในปี 54 และปี 55 ค่ะจะสูงเหนือระดับ 30% นะคะประเมินราคาเป้าหมายค่ะเอเชียพลัสนั้นมองที่ 6 บาทคันทรีกรุ๊ปนะคะให้ไว้ที่ 4 บาท 34 สตางค์และธนชาติค่ะมองที่ 5 บาทค่ะเอาละ